น้องหมู หมูตัวงามงาม งามแล้วก็ใหญ่นำจ้ะ เบิ่งแน่ อยู่วัดค่ะพี่น้อง อยู่วัดศิลาค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ หมูตัวใหญ่มาก หลานสาวชอบมากเลย จิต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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อย่าไปจับดิลูก เบิ่งหน้าตาเพิ่น เบิ่ง คือสิเฒ่าละ เบิ่งหน้าเฮ็ดอีกเมกอยู่ จับไหม น้องพอใจจับไหม จับไหม จับไหม เบิ่งน่ารักมากเลย จับไหม <laughs> เพิ่นอยากหยอก หลานสาวอยากหยอกหมู เบิ่งสิค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ หมูน่ารักขนาด ดู ตัวใหญ่ แอวงอ ใหญ่ <laughs> หลานสาวขยัน เบิ่งค่ะพี่น้อง หมูเด้งว่าซั่น <laughs> จับไหมล่ะ จับไหม ตัวใหญ่อีหลีเบิ่งแน่
ดากแก่น
เออ ดากมันคืองอๆ จังซี่เนาะ
นั่งไหม
ตัวใหญ่มากค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ละค่ะพี่น้อง